สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมสามค่ำเดือนเก้าปีมะโรง วันนี้สามารถทำการมงคลได้ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้นะครับ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ท่านใดสนใจอยากดูฤกษ์ดูยามทำการมงคล ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่นะครับ ดูฤกษ์แต่งงานนะ ดูฤกษ์ผ่าคลอดนะครับ เออ ฤกษ์ผ่าคลอดเนี่ยอาจารย์ก็ดูให้หลายคนแล้ว ตั้งแต่ปีใหม่นะ เอาถ้านับในปีนี้ ตั้งแต่มกราเป็นต้นมาเนี่ยก็เป็นสิบคนแล้วนะ <laughs> อ้วนท้วมสมบูรณ์ คลอดอย่างมีความสุข ใช่ไหม สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ้าว คนมันแม่นเนี่ย แม่นที่สุดในสามโลกนะ เอ่อ อ้วนท้วมสมบูรณ์ครับ เอ่อ ทุกอย่างราบรื่น ไม่ติดขัดใดๆ นะ เคล็ดลับเนี่ย ทำตามที่อาจารย์บอกไปเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จนะครับ เออ นะ อันนี้มาพูดถึง วันนี้วันพฤหัสนะ เป็นธาตุดินนะ พูดถึงในเรื่องของ อ่า ถ้าทางขวามือโป๊ยหยีสีเถียว ดินโบก็ถือว่าเป็นธาตุดินนะครับ เป็นวันโบโง่นะ แล้วก็พูดถึงความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมสามค่ำ ความฝันเชื่อไม่ เชื่อไม่ได้นะ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดี <coughs> นะเป็นสวัสดีมาก สาหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคมีลาภ นะครับในดวงชะตา นะเอ่ออันนี้ต่อมา <coughs> จะมาพูดถึง การเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ประจำวัน กันอย่างรวดเร็วนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะเออเดี๋ยวต้องดูดโกปีแป๊บหนึ่ง อืม ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุนะครับไม่ว่าคุณคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังด้วย นะครับในทุกประการ ให้สมหวังภายในวันนี้เลยนะครับ เอ่อคุณได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดห้านะ เอ่อคุณจะไปเสี่ยงโชคลาภอะไรแต่ละวันก็ตามสบายขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งหยุดนิ่ง นะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือก้าวหน้ามากนัก นะครับและท่านจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับเอ่อให้ดีขึ้น มาพูดถึงสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่คุณหวังนะ เอ่อเพราะคุณต้องรอคอยนิดนึงในเรื่องของความรักก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะครับทำให้ท่านกับคนรักเนี่ย นะเอ่อมีเรื่องความคิดไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ นะต้องอย่าใช้อารมณ์นะครับคุณต้องใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจ นะว่าคุณจะ รักหรือไม่รักประมาณนี้ นะครับเอ่อแล้วต้องคติ รักแร้ไม่มีอยู่จริงนะรักแร้ไม่มีอยู่จริง เหม็นเฉาๆธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เนี่ยอุปสรรคปัญหาเนี่ย นะครับอาจจะมีมากท่านจะต้องพิจารณาเลือกอาชีพ ที่ดีนะที่เหมาะสมกับคุณเนี่ย คือที่เห็นดวงชะตามาบางคนทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็เจ๊งงานมีปัญหาเปลี่ยนงานย้ายงาน บางคนมาดูดวงกับอาจารย์เนี่ย เขาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเป็นสิบสิบงานทำอะไรก็ <laughs> เออ เนี่ยคุณเก่งด้านไหนทำนั่นก็ไม่ขึ้นไอ้นี่ก็ไม่ขึ้นโอ้โหแบบ ดวงคุณชีวิตถ้าเกิดมาแบบนี้มันก็ลำบากอะนะ เปลี่ยนงานนี่ก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนนะเออ ทำบุญเยอะๆหน่อยนะ อันนี้มาพูดถึงดวงชะตาเนี่ยนะครับพูดถึงในเรื่องของคะแนน การสมัครงานช่วงนี้ นะคุณก็ต้องอดทนรอคอยนะครับหางานยังไม่ค่อยได้ นะในเรื่องของคะแนนสอบการเรียนการแข่งขันต่างๆในวันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ เอ่อมาพูดถึงดวงสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ค่อนข้างอันตรายท่านจะต้องเลือกวิธีการในการรักษาพิเศษเช่นการผ่าตัด โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับอวัยวะภายใน โรคมะเร็งแล้วก็เนื้อร้าย นะคุณต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพของคุณให้ดีด้วยนะครับ ในดวงชะตานะ เอ่ออันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงตามราศีจักร มาเริ่ม เอาแม่พูดถึงดวงตามวันเกิดก่อน สีที่ควรเว้นวันนี้ให้เว้นม่วง <coughs> ม่วงไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้ม ฟ้าแดง ขาวแล้วก็เขียวนะสีที่ดีสุดก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับทิศที่ดีก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับแต่เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะถ้าคุณจะไปเสี่ยงโชคอะไรในช่วง วันเนี้ย ให้ไปทิศนี้คุณจะมีโชคเข้ามาอย่างรวดเร็ว นะครับทิศที่ไม่ดีก็คือตะวัน ตกเฉียงใต้ วันนี้คุณต้องระวังระมัดระวังเลยเพราะคุณจะเจอโจทย์เก่า นะครับศัตรูนะไม่ควรไปบริเวณทิศนี้นะครับบางคนเนี่ยแหม ไม่อยากจะพูดบางคนหนีในเรื่องค่าแชร์ค่าอะไร <laughs> คุณคุณจะไปแถวนี้นะเดี๋ยวคุณเจอเนี่ย บางคนหลบแชร์มาตั้งหลายปีพอมาเจอเอ้าเจอแล้ว <laughs> โดนค่าแชร์เลยบางคนโดนไปสองสามหมื่น นะเป็นแสนก็มีหนีอยู่เนี่ยโทรมาโทรมาดูดวงกระจาย หลายหลายคนนะ เอ้าคุณเป็นหนี้หนี้อะไรบางคนบอกหนี้แชร์หนีมานะบางคน หนี้หวยนี่ เออ มันก็แล้วแต่เนี่ยนะ แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะคุณอะไรนะ เอ๊ะชื่ออะไรนะเงียบไปเลยอยู่ราศีพฤษภอ่ะ อืม คุณยายลำดวนเออคุณยายลำดวนเป็นตายร้ายดียังไงส่งข่าวอาจารย์หน่อยนะ แล้วยังมีชีวิตอยู่ไหม ล่าสุดที่โดนตามแชร์ไม่รู้ไปไหนแล้ว <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ไหมเออบอกอาจารย์ด้วยนะอันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึง ตัวเลขนำโชคในวันนี้นะครับเอ่อก็จะมีเลขสองหนึ่งหก สองหนึ่งหก นะ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสนะครับคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถ การคบหาสมาคมส่วนใหญ่ นะครับก็จะเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์เป็นนักวิชาการเจ้ากฎเกณฑ์เจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกนะ ต่อมาพูดถึงคนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวพันกับโรงพยาบาลไปเยี่ยมคนไข้ไม่สบายเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้ นะครับให้ระวัง โรคลมรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วยนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ฐานะการเงินจะดีขึ้นมีเงินมีทองประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์นะถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆ ชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ถือว่าคุณจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย อ่อนหวาน นะครับเยิ้มหยดย้อย <laughs> มีความมั่นคงมีเงินมีทอง ต่อมาคนเกิดในวันอังคารคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับกับความมุ่งมั่นตั้งใจ นะเพราะฉะนั้นให้คุณทำให้ดีที่สุด เออคือบางคนคุณทำไปแล้วคุณ มันทำไม่ได้หรือไม่ได้ดังใจเนี่ยคุณก็เครียดทุกข์เศร้า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปซีเรียสใส่ใจเลยนะครับทำให้มันดีที่สุดก็พอ นะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆคุณได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับ ไม่มีปัญหาคนวันเสาร์ไม่ดีความเสียหายเก่าๆกรรมเก่า นะที่ดินมีปัญหาเสียทรัพย์สิน นะแล้วก็ดวงคุณนะห้ามไปงานศพ นะครับแต่ในปีนั้นแต่คุณอาจจะใส่ซองทำบุญไปก็ได้ นะใส่ซองหนักๆเยอะๆเนี่ย เออแค่นี้เขาก็แฮปปี้แล้วนะ อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้ดี นะครับได้เวลาสนุกแล้วสินะ วันนี้ในอิทธิพลดาวจันทร์ทับราหู ให้ระวังมีเรื่องกระทบใจมีปากเสียง นะครับหรือบางคนมีเกณฑ์การพูดคุยในเรื่องของหนี้สินไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าดีนะช่วงสามทุ่มสิบนาทีนะครับ ในดวงชะตา ต่อมานะจะมาพูดถึงในเรื่องของ ปฏิทินนะครับของจีน ในวันนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้นะครับวันม้าไม่ถูกกับหนูนะครับเป็นวันโบโง่นะ ไม่ได้ด่าใครว่าโง่นะเออเป็นวันโบโง่ไม่เป็นธาตุดินธาตุดินก็ดีสำหรับธาตุดินอยู่แล้วครับ นะคุณจะพบมิตรเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม คนธาตุไฟสบายๆนินดินเนี่ย นะครับเออมาช่วยเอาไม่ใช่ ธาตุดินดินนั้นก่อเกิดทองนะเพราะคนธาตุทองสบายครับ เออจะประสบความสำเร็จมีคนอุปถัมภ์ นะแล้วก็ส่วนคนธาตุน้ำต้องระวังนิดนึงนะครับในดวงชะตา อันนี้ วันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพ นะครับหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตียงนอนห้องนอน วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรเซ่นไหว้เข้าเรียนซ่อมแซมขุดดินตั้งเสาเปิดร้านโยกย้าย เดินทาง ตั้งศาลเจ้าที่ตีจุเอียะ ตั้งเตียงแต่งงาน นะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศโชคลาภคือทิศเหนือ นะครับช่วงเวลาที่ดีตีสามถึงตีห้า สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายสามโมงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม สีเสริมประจำวันก็คือเหลืองน้ำตาล สีโชคลาภก็คือเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะ เออเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะไปสมัครงานให้ใส่สีเขียวเข้าไว้ จะมีโชคลาภและความสำเร็จ นะครับ โอเคนะอันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาเริ่มต้นที่ราศีจักร นะจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ คนราศีเมษเนี่ยอิทธิพลดาวเสาร์ไม่ดีนะครับ ความเสียหายปัญหาเรื่องงานต้องระวัง คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทอง ไม่ค่อยได้ดังใจ แล้วก็ดวงชะตาคุณในเรื่องของความรักเนี่ย นะครับคู่ครองก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีส่วนการเงินก็มีรายจ่าย กับบริวารนะครับนู่นนี่นั่นนะ ต่อมาชาวราศี พฤษภ คนพฤษภดาวการงานกรรมราภะงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทาง นะครับในเรื่องของการเงินของคุณอิทธิพลดาวพุธคุณอยู่สหัชชะเป็นพินทุบาท ดวงชะตาคุณต้องระวังคำพูด แล้วก็ดวงคุณด้านการเงินมีรายจ่ายอยู่ในเรื่องของสังคมการเดินทางการติดต่อสื่อสาร นะครับส่วน ความรักดาวอังคารกุมรักวันนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยได้ดังใจ นะครับส่วนการเงินของคุณ ความรักบอกแล้วเงินก็บอกแล้วนี่ นะเออดาวการเงินคุณดาวพุธก็มีรายจ่ายอยู่ นะส่วนการงาน ก็บอกครบหมดแล้วนะครับ ของคุณจะฝันนะ เพราะฉะนั้นก็ฝันถึงตัวเลขก็ไปซื้อลอตเตอรี่ได้ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนราศีเมถุนกรรมวินาศงานควรอยู่เบื้องหลัง ระวังความเสียหายมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ความรักคนมีคู่ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งฟ้องร้อง นะครับในเรื่องของการเงินอิทธิพลดาวพระจันทร์คุณอยู่ภพกรรมะคุณมีเกณฑ์การลงทุนในเรื่องของงาน นะครับ ต่อมาชาวราศีกรกฎ คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ย อิทธิพลดาวอังคารก็อยู่ลาภะ งานในวันนี้นะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานแต่ก็มีโอกาสที่จะมีลาภและผลประโยชน์เข้ามา ส่วนการเงินวันนี้ได้เงินอย่างรวดเร็ว นะครับความรักดาวคู่ก็เป็นมรณะอยู่ ให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์ คนราศีสิงห์เนี่ยอิทธิพลดาวประจำตัวก็เป็นเกษตรอยู่ คนสิงห์คุณจะมีโชคเข้ามาอย่างรวดเร็ว นะครับดวงชะตาคุณในเรื่องงานก็มีเพื่อนฝูงก็ไปมาหาสู่ นะครับการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วย นะในดวงชะตา ต่อมา ดื่มโกปีต่อเออ ชาวราศีกันเนี่ยนะครับพุธลาภะ การเงินของคุณการงานเนี่ยนะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีการเงินมีรายจ่าย อารมณ์ความรู้สึกไม่ค่อยได้ดังใจ ความรักลึกลับซับซ้อน นะครับคุณมีราหูเล็งเอ๊ะ เดี๋ยวบอกนะ อะไรนะ ถามอะไรถามอะไร <laughs> ถามอะไรถามอะไรเออนะ โทษนะ เป๊ะ ตีหัวไปทีนึง <laughs> เออไม่ต้องมางอนะไม่ต้องมางออะไรเงี้ยนะโอ้โห ก็ว่าไปนะ อันนี้ในดวงชะตาของคุณส่วน ด้านการเงินก็ มีรายจ่ายนะครับวางแผนด้านการเงินให้ดี นะแต่คุณก็จะมีเสน่ห์ในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวราศี ตุล คนราศีตุลเนี่ยการงานคุณมีอุปสรรคมีศัตรูคู่แข่งในด้านของการทำงาน ส่วนการเงินมีรายจ่าย นะครับวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจสักเท่าไหร่ นะด้านความรักเนี่ยควรอยู่ให้ห่างกันเข้าไว้จึงจะดีนะครับ ต่อมาชาวราศี พิจิกเนี่ย คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยถือว่าชีวิตของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพระอาทิตย์เป็นเกษตรการงานสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับส่วนด้านความรักดาวศุกร์อยู่ภพกรรมะคู่ครองก็ช่วยเหลือในเรื่องของการงานได้ นะครับส่วนการเงินของคุณดาวพฤหัส ดาวพฤหัสบดีเนี่ย นะก็จะวิ่งเข้าหาชาวราศีพิจิกเป็นอย่างดีแล้วก็มีโชคลาภนะครับ ต่อมาชาวราศี ธนูคนราศีธนูการงาน กรรมมรณะ นะครับการงานมีอุปสรรคปัญหาต้องระวังคำพูดเอกสาร การเงินเสาอยู่สหัสช้าก็มีรายจ่าย เพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ คุณเดินทางไปไหนระวังโจรผู้ร้ายจี้ปล้นนะครับ ต่อมาชาวราศี มังกรคนราศีมังกรดาวการงานมีปัญหาอุปสรรค นะครับที่คุณหวังเรื่องงานเนี่ยไม่สมหวังแล้ว เออน่าเสียดายนะหลายล้านเชียวนะไม่ธรรมดาเนี่ยเออก็ว่าไป ดวงคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพระศุกร์อยู่สหัสช้า การเงินจะได้จากทางไกลการติดต่อสื่อสาร นะครับส่วนดาวความรักคู่ครองก็ออกสังคมบ่อย ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคมเพิ่มมากขึ้น นะครับ ต่อมาชาวราศี กุมภ์ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยถือว่าชีวิตของคุณเนี่ยนะครับให้ระวังความเสียหายเก่าๆนะจะมีปัญหาอุปสรรคต้องระวังนิดนึง ส่วนด้านการเงินเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีคุณอยู่ภพ พันธุวันนี้คุณก็จะมีเงินเข้าบ้านที่ดี นะครับดาวคู่ครองก็อยู่ในภพปัตตนิเป็นเกษตรนะคู่ก็จะนำโชคมาให้คุณนะ ของชาวราศีกุมนะครับ ต่อมาชาวราศีมีน คนลัคนาราศีมีน การงานพฤหัสสมัครงานก็มีโอกาสได้งาน ประสบความสำเร็จ ส่วนการเงินอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการหาเงินหาทองก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ ดาวคู่ครองวันนี้ดี พูดคุยเจรจาประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองก่อนหน้านี้ วันนี้สามารถปรับความเข้าใจกันได้ ของชาวราศีมีนนะครับ โอเค นี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ